สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับกับ EP 2 วันนี้นะครับเราจะพาผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปกับคอมเมนต์พาทัวร์ฉีดวัคซีนนะครับ ที่สถานีกลางบางซื่อ ซึ่งวันนี้เรามีนัดหมายนะครับ เพื่อไปฉีดวัคซีนครั้งนี้เป็นเข็มที่2แล้วนะครับ ก็คือต้องให้ความร่วมมือนะครับ เพื่อจะได้เกิดเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ เพื่อให้สถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ย มันดีขึ้นนะครับ ตั้งแต่มีโควิดมาก็ทุกอย่างก็ย่ำแย่ลงนะครับ ทุกคนคงจะทราบกันดี วันนี้ครับ ก็เลยถือโอกาสที่จะพาคนที่ไม่เคยเห็นภายในของสถานีกลางบางซื่อนะครับ เป็นยังไง ตามไปเลยครับ อันนี้นะครับ เราใช้เส้นทางเมื่อสักครู่นี้จะเป็นเราจะวิ่งมาจากเส้นลาดดำเนินนะครับ มาเลี้ยวซ้ายเข้าทางพระราม6พอพระราม6เนี่ยออกมาผมก็ไม่รู้ว่าเส้นนี้เรียกว่าถนนอะไรเหมือนกันนะครับ รู้แค่ว่าถ้าตรงไปเนี่ยจะเป็นสวนจตุจักรเป็นอตก.แต่เราก็จะมาเจอแยกให้เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะมุ่งหน้าไปทางสถานีกลางบางซื่อสังเกตด้านขวามือนะครับ โล่งๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นตลาดกลางคืน เคยเป็นอตก.เคยเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้ก็ทางการรถไฟเนี่ยก็ได้เอาพื้นที่คืนไปแล้ว เพื่อพัฒนามาเป็นโรงจอดรถไฟฟ้าอย่างที่เราเห็นกันอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายของเราก็เป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับ ซึ่งเป็นสถานีใหญ่ พื้นที่ใช้สอยนี่กว้างมากครับ ขณะที่เราขับไปอยู่วันนี้นี่รถบนท้องถนนก็ยังถือว่าไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าเราออกมากันเนี่ยประมาณช่วงสัก 10 โมงเช้านะครับ ทีนี้ก็จะเห็นบริเวณด้านหน้าของสถานีนะครับ ดูไปโค้งๆนี่นึกถึงหัวลำโพงเหมือนกันนะครับ ครั้งที่แล้วเรามาเนี่ย จำได้ว่าที่จอดมอเตอร์ไซค์จะอยู่ สุดของ อาคาร เนี่ยครับเราต้องเบี่ยงซ้ายเข้าไป สงสัยจะเป็นการค่อมเลนไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ดูแล้วก็ มี ผู้มาฉีดวัคซีนก็ พอมีครับแต่ค่อนข้างบางตา เราไปจอดรถกันก่อนครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ ประตู3อ้อลืมบอกไปครับ ที่เรามาฉีดที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยเราใช้การ โทรจองสิทธิ์ผ่านเครือข่ายมือถือ DTAC นะครับ ก็คือ จำได้ว่าเมื่อเข็มหนึ่งเนี่ยที่เรามาที่เนี่ยคนเยอะมากนะครับบริเวณนี้ที่เราเดินกันอยู่เนี่ย คนต่อคิวแน่นเลย เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย มีการเปิดให้ walk in ผู้สูงอายุนะครับ ตอนนั้นคิวที่เรามา ฉีดวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่2คนจะเยอะมากที่ผู้สูงอายุจากต่างจังหวัดจะมารอ แถวบริเวณนี้เยอะมากนะครับ แต่วันนี้เนี่ยโล่งเลยครับ มาถึงทางเข้าประตู3นะครับก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจนิดนึง ครับ
อันนี้พร้อมบัตรประชาชนได้เลยค่ะเชิญเลย
อันนี้ก็จะเป็นการ รับเอกสารสำหรับไปกรอกนะครับโดยการโชว์ QR code ใน มือถือโทรศัพท์ครับ
ให้ท่านติ๊กว่าไม่ใช่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน
ทีนี้เราก็
ส่วนท่านไหนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะให้ท่านติ๊กตรงคำว่าเบาหวานนะคะ
เดินต่อไปไปนั่งกรอกเอกสารนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าค่าน้ำตาลไม่เกิน200ค่ะ เรารักษาอยู่ต่อเนื่องอาการคงที่แล้วนะคะ
เอาปากกามาว่ะ
ให้ท่านติ๊กว่าไม่ใช่ได้เลยจ้ะ ทำแบบสอบถามเสร็จแล้วอย่าลืมเซ็นชื่อด้านล่างซ้ายมือไว้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ ฝั่งเดียวกับที่ท่านติ๊กยินยอมที่จะรับวัคซีนเลยนะคะ จะมีเส้นสีดำๆอยู่อะค่ะ ให้ท่านเซ็นชื่อของตัวท่านเองลงไปได้เลยนะคะ ส่วนมากท่านลุกมามักจะไม่เซ็นชื่อกันมานะคะ ให้เช็คดีๆนะ เช็คเอกสารของท่านได้เรียบร้อยเลย เซ็นชื่อเสร็จแล้วเขียนวันที่มาด้วยนะคะ วันนี้วันที่ 15 เดือน 10 ค่ะ แล้วก็ติ๊กเลือกแขนมาได้เลยนะคะ ว่าท่านสะดวกฉีดแขนด้านซ้ายหรือด้านขวาติ๊กเลือกมาได้เลยค่ะ
กรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็นำมายื่นให้เจ้าหน้าที่ ตรวจเช็คนะครับ
ด้านในเลยค่ะ ด้านในเลยค่ะ
เดินต่อไปได้เลยครับ
ไม่น่าเอาถือชาเลย
นี่ครับ คุณณเจ้าของช่องนะครับ
เกะกะ
ไปเจอร้านชาแบฮักนะครับ ไม่เคยทานมาก่อน ก็ซื้อมาแก้วหนึ่งไม่กล้าหิ้วไว้ที่รถนะครับ กลัวโดนขโมย
เธอถ่ายน้ำก่อนก็ได้ หรือว่าไง
เริ่มเข้ามาด้านในตัวอาคารแล้วนะครับ
มีค่ะ
เปิดให้ดูก่อนครับ เข็ม3เนาะ
เข็มสอง
เข็มสอง
ครับ ห้องน้ำออกไปดูครับลุงเลี้ยวขวาไป
อันนี้เข็มสองนะ
ได้ครับเหมือนกัน
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน
อันนี้คือฉีดได้เลยใช่ไหม
ใช่ หมอว่างๆเข้าได้เลย
เข้ามาหาคุณหมอคุณพยาบาลนะครับ เพื่อจะเตรียมตัวฉีดแล้ว โอ้โล่งมากเลยครับ เคาน์เตอร์สำหรับฉีดวัคซีนวันนี้นี่
เนี่ยหมอยืนรออยู่อะ
เห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับ ไฟเขียว เต็มเลยครับ เลือกเข้าไม่ถูกเลยครับ ว่าจะเข้าช่องไหนดี
นู่นเขากวักมือเรียกนะอยู่อ่ะ
นะครับ เราตกลงปลงใจมาเข้าที่ ช่องหมายเลข 17 นะครับ
เข็มสองค่ะ
นี่คุณณเจ้าของช่องนะครับ กำลังจะ ฉีดเป็นคนแรก ตื่นเต้นนะครับ ไม่กล้าถกแขนเสื้อตัวเองขึ้นเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไงไม่ชูไม้ชูมือเหรอ
ตอนนี้ก็ ต้องเดินไปจุด พักสังเกตอาการนะครับ ต้องพักสังเกตอาการประมาณ30นาทีนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งคอยสังเกตอาการ ต้องบอกว่าการมาครั้งนี้เนี่ยนะครับ ระบบการจัดการ ดีขึ้นกว่าเข็มแรกมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะ ผู้มาใช้ สิทธิ์ฉีดวัคซีนเนี่ย เริ่มน้อยลงนะครับเพราะว่าฉีดกันไปส่วนใหญ่ มากแล้วในส่วนของเข็มที่1นะครับ ส่วนเข็ม2นี่ก็ จะสามารถค่อยๆทยอยกันมาฉีดได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของต่างจังหวัดก็อาจจะไม่ต้องเดินทางมา เพราะว่า วัคซีนเนี่ย ที่เข้ามาในประเทศเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นแล้วสามารถกระจายไปใน ต่างจังหวัดได้ ก็เลยทำให้บรรยากาศภายในที่ฉีดวัคซีนสถานีบางซื่อเนี่ย ดู สบายๆครับ
ไม่ bye bye เหรอ ฮะ ไม่ bye bye เลย
ฮะ
ยกมือ bye bye
เนี่ยนะครับนั่งรอดูอาการ30นาที ก็ ส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับนั่งดูมือถือ นั่งมองนู่นมองนี่กันไปนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ ผู้มาใช้บริการ นั่งรอ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนำเอกสารนะครับมาคืนให้กับ เจ้าหน้าที่นะครับ
ใบนี้เก็บไว้อัปเดต
อ๋อ
คุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอกสารที่คืนไปก็ผมเชื่อว่าก็จะเป็น
ฉี่ที่ไหนอะ
เอาไปนับเป็นจำนวนผู้รับวัคซีนเข็ม2โดยรวมของประเทศนะครับว่า
ข้างนอก
ก็เอาน้ำมา
เข็ม2เนี่ย ฉีดไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ต้องเดิน ผ่าน ในส่วนที่พักคอยอีกหลายจุดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ออกทางประตูด้านหลัง ก็ มีผู้มาใช้บริการพอสมควรนะครับแต่ไม่เยอะ
ก็
ถ่ายได้ค่ะถ่าย
มาก
คุณ
อ้าว เสร็จแล้วไหนเล่าอาการหน่อยครับ เป็นไงคราวนี้
วันนี้ หมอมือนิ่มมาก ดีกว่าเข็มแรก ครับ
แล้วก็คนก็
คนก็น้อยเนาะน้อยกว่าเข็มแรกหน่อย
ไม่เยอะ ใช่ ฉีดรอบนี้เร็วกว่าเข็มแรก
ใช่
เร็วกว่ามาก แล้วก็พนักงานก็ทำงานได้
ดี
โฟลว์มากขึ้นกว่าช่วงแรก
ไม่วันแรกเรามามี walk in ด้วยไงเข็มแรก
อ๋อ
แต่วันนี้ไม่มี walk in
โอเคกลับบ้าน
รอดูอาการแล้วก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวกลับไปดูคืนนี้ว่าจะมีไข้เหมือนเข็มแรกไหม เข็มแรกมีไข้อยู่2-3 วันนู่น
โอเค
เขาก็เป่าจมูกแล้วเขาก็พักบ้าง
ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปที่ลานจอดรถ ด้านหน้าอาคารนะครับ เราใช้ ทางเดินลง ชั้นใต้ดิน ลัดตรงลานจอดรถชั้นใต้ดินออกไปนะครับ
ก็ซื้อแบตเพิ่มมาก แบตมันเสื่อมเปล่า แบตเสื่อมไหม
ไม่รู้อ่ะ
อะไรมันจะหมดเร็วขนาดนี้ นี่ซื้อมาหลายปียังคะ
นานแล้วแหละ
ขึ้นตรงนี้เลยนะครับขึ้นมาปุ๊บก็เจอลานจอดมอเตอร์ไซค์เลย เดินง่ายๆ สบายๆครับ
หมูก็ไม่ได้เอามา นี่เนาะเดี๋ยวโตไปดูมุมตรงนี้ดิ
ตอนเข็มหนึ่งเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นี่เต็มลานล้นออกไปด้านข้างนู้นเลยครับ วันนี้ก็ มีที่ให้เหลือจอดเยอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับการฉีดวัคซีนเข็ม2ในครั้งนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ช่วยๆกันนะครับ จะได้จบๆกันสักทีครับโควิด -19 แล้วก็ เลยมาที่นี่เลยครับ หลังจากฉีดวัคซีนเรียบร้อยก็เกิดอาการอยากกินของหวานเกิดขึ้นนะครับ ก็เห็นว่า แถวแถวละแวกบางซื่อเตาปูนเนี่ยมีร้าน ไอติมนะครับ ทิพรสเป็นร้านเก่าแก่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย
มันมีข้าวเหนียวทุเรียนด้วย
เขาปรับแบรนด์ใหม่ ก็คือ ออกแบบโลโก้ใหม่ทำเมนูใหม่
ทรงเครื่องเลย
ออกแบบ ตัวเกี่ยวกับท็อปปิ้ง ภาชนะที่ใส่ดูดีครับน่าทานมากดูอินเตอร์มากครับเราก็เลยตามมา ลองชิมครับ เพราะว่าทางคุณณเจ้าของช่องเนี่ยก็บอกว่า เคยกินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนู่นนะครับ เนี่ยครับ เขาบอกว่าเปิดร้านนี้มา50 ปีแล้วครับทิพรส นี่ทางผมก็เลยสั่ง signature ครับเป็นทิพรสไข่แข็ง2513
นี่เป็น
อันนี้ก็เป็นท็อปปิ้งต่างๆในวันนี้
ท็อปปิ้งใช่ไหมครับ
ก็ด้านนี้ก็จะเป็น ไอศครีมรสต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ เดาไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่ามีรสอะไรบ้าง สังเกตตู้แช่ไหมครับผมว่าดูไปดูมาตู้แช่ก็ยังมีความคลาสสิกอยู่ นะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกอันนึงครับภายในร้าน สายวินเทจครับ เป็นนาฬิกาแขวนโบราณครับ มีอยู่หลายเรือนทีเดียว ยี่ห้ออะไรผลิตที่ไหนนี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ รู้แต่ว่าสวยดีครับคลาสสิก เท่าที่เห็นนี่ก็จะมีอยู่ประมาณ 5 เรือน สวยดีครับ วันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ไอติมอะไรครับ
กะทิทรงเครื่อง
โอ้เครื่องแน่นมากเลยนะครับ ข้างบนนี่เป็นอะไรครับ ทอดมันเหรอครับ ไม่น่าจะใช่นะครับ เป็นไงฮะ คืออะไรฮะ
มะพร้าวเหรอ อร่อยกรอบๆมะพร้าว
เป็น มะพร้าวอบ ประมาณนั้น ลองดูมีอะไรบ้างครับไหนลองบอกหน่อยสิ
มีมะยม
เป็นมะยมเชื่อม
ลูกบัว
เป็นเม็ดบัว
ลูกชิด
ลูกชิด
แล้วก็อันนี้เยลลี่
น่าจะเป็นเยลลี่
ที่สำคัญมี
นี่อะไรครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะมะม่วงเหรอ มะม่วงหรือมะยม
ลองชิมดู ลองชิมดู
มะม่วง
อ๋อมีมะม่วงฝานบางๆด้วย
มะม่วงแช่อิ่มอ่ะ
อ๋อเป็นมะม่วงแช่อิ่ม
เดี๋ยวลองถามเขาอีกที
ชิมกะทิเป็นไง ไม่
กะทิเขามีนี่
นี่ในไอศกรีมก็จะมีลอดช่องด้วยนะครับ เป็นสูตรโบราณ เป็นเอกลักษณ์
ข้างล่างเป็นข้าวเหนียวแล้วก็มีขนุน
อ๋อมี ข้าวเหนียวแล้วก็ขนุน มาแล้ว
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ มะม่วงเชื่อม
เออมะม่วงเชื่อมค่ะ
อ๋อ
อันนี้โตสั่งอะไรมา
อันนี้จะเป็น ไอศกรีมไข่แข็ง นี่
ดูดิ
ด้านบนนี่ น่าจะเป็นไข่ ที่แช่แข็ง ไข่แดงแข็ง มาเป็นลูกเลยนะครับ มาเป็นลูก
ข้างล่างวางด้วยอะไรอ่ะ
ด้านล่างน่าจะเป็นไข่
เป็นไงแซ่บบ่
อ๋อ ข้างล่างเป็นไอ้นี่ เป็นซุปข้าวโพด
อ๋อเออ
ซุปข้าวโพด
อร่อยไหม หวานกำลังดี
กำลังดี ชิมไอ้นี่ก่อน
ยังไม่ได้ถ่ายรูปยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยสับซะแล้ว
เอา
เร็วๆของน้าละลายแล้ว
อร่อย เหม็นมากก็ลองไข่แดง อร่อยครับ และนี่ครับ ทางร้านยังมีขายเป็นแบบถ้วย
เนี่ยบางสั่ง
และแบบควอตด้วยนะครับ
นะ
วันนั้นเราไปนี่เขากำลังแพ็คของเตรียมส่งกัน
ไม่สั่ง มาสั่งทางนี้
วุ่นเลยครับ แล้วขอแก้นิดนึงนะครับมาร้านเขานะครับต้องเรียกชื่อให้ถูกนะครับ ออกเสียงว่า
เขานิ้วเจ็บแขนมากเลยอ่ะ
ทิพรสนะครับ ไม่ใช่ทิพรสนะครับเดี๋ยวจะไปนึกถึงน้ำปลายี่ห้อหนึ่งนะครับไม่ดีครับ
ออกไหนได้วะ
มาร้านเขาต้องเรียกให้ถูกทิพรสครับ เนี่ยแหละครับ เราใช้รถมอเตอร์ไซค์รถสกูตเตอร์ก็จะ ง่ายแบบนี้ครับร้านอยู่ในซอยเล็กๆเราก็สามารถขับเข้ามาจอดหน้าร้านเขาได้เลยส่วนสำหรับใครที่จะขับรถยนต์มานะครับ
ฮะ
ต้องไปจอดที่ตลาดเตาปูนนะครับแล้วเดินกลับมา ที่ร้าน หน้าร้านไม่มีที่จอดนะครับ นี่ครับเข้ามาจากปากซอยนิดเดียวครับชื่อซอยกรุงเทพนนท์ซอย 2ครับ ถ้าใครอยากจะลองมาชิมก็ พิมพ์ใน Google เลยครับมีครับหาเจอนำทางมาเลยครับ ก็ต้องขอปิดคลิปนี้นะครับด้วยวิวด้านหน้าด้านขวามือครับเป็น อาคารรัฐสภาใหม่นะครับ ที่เราขับ กลับบ้านผ่านทางถนนเกียรติกาย นะครับ ก็ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากติชมในคอมเมนต์นะครับและฝาก Subscribe ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ